ตัวละครจากอีเวนต์ Eye of the Storm Dawn Day Breaker
あなたとはもう、お互い秘密を打ち明けられる関係になったわね。
สกิลกดใช้ครับ Dead Echo ทำความเสียหายนะครับ 200% ให้แก่ศัตรูทุกตัวบนสนาม
とっくに準備はできてる。
チャンスを逃さないで。この瞬間を覚えておいて。
Chain Combo ครับ Radiant Strike ทำความเสียหายนะครับ 155 160 165% นะครับ ต่อ combo ที่ทำได้ครับ 3 combo ครับ ทำความเสียหายครับ 155% นะครับ ให้แก่ศัตรู 2 ตัว ในระยะ 2 ช่องรอบตัวครับ
助太刀するわ。
7 combo ครับ ทำความเสียหายนะครับ 160% ให้แก่ศัตรู 3 ตัว ในระยะ 2 ช่องรอบตัวครับ
ちょっと待って、もうすぐだから。
終わりよ。
11 combo ครับ ทำความเสียหายครับ 165% ให้แก่ศัตรูทั้งหมดในระยะ 2 ช่องรอบตัวครับ
終わりよ。
Equipment Skill ครับ Dawn Blossom Heart เมื่อกดใช้งานสกิล Dead Echo ครับ Dawn จะ mark เป้าหมายไว้ เมื่อ Dawn นะครับ กดสกิลหรือ Chain Combo โจมตีศัตรูที่ mark อยู่นะครับ จะทำให้ mark หายไป และฟื้นฟู HP 4% ของ damage ที่ทำได้ครับ การอัพดาวครับ ดาว 1 ครับ เพิ่ม HP 250 ดาว 2 ครับ ทำให้สกิลนะครับ มีสถานะเป็น Preemptive Strike ครับ ทำให้สามารถใช้สกิลได้ตั้งแต่ turn แรก ดาว 3 ครับ เพิ่ม HP 250บวก5% ดาว 4 ครับ เพิ่มเกราะป้องกัน 30บวก5% ดาว 5 ครับ เพิ่มระยะสกิลอีก 1 ช่องรอบตัวครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ เป็นยังไงบ้างครับ ชอบกันไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
どこだっていいさ。イブの行きたいところへ行こう。
雷が全身を駆け巡っているような危険で恐ろしい感覚を覚えてる。